Good evening Sunday. สวัสดีตอนเย็นวันอาทิตย์ค่ะ Actually, Sunday is my day off. จริงๆ แล้ววันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่า but today I went to work. แต่ว่าวันนี้ไปทำงานมานะคะ Because today มัธยมศึกษา 3 students took an ordinary national educational test or ONET. วันนี้นะคะนักเรียนชั้นม.3 เขามีสอบ ONET กัน And I was an invigilator. ครูเป็นกรรมการคุมสอบนะคะ Invigilator แปลว่ากรรมการคุมสอบ So I invigilated an ONET all day. วันนี้ก็เลยคุมสอบ ONET ทั้งวันนะคะ คุมสอบภาษาอังกฤษก็คือ invigilate เติม ed เข้าไปกลายเป็น invigilated เป็นอดีตนะคะ เพราะว่าคุมสอบเสร็จไปแล้ว And finished at 4:30 p.m. เสร็จตอน4โมงครึ่ง Finished แปลว่าเสร็จนะคะ And I arrived home at 6 o'clock. แล้วก็มาถึงบ้านตอน6โมงเย็น And now I feel so tired. วันนี้รู้สึกเหนื่อยนะคะ Tired แปลว่าเหนื่อย Because today's weather is so hot. อากาศของวันนี้นะคะ ร้อนมาก ดูสิคะ เหงื่อเต็มหน้าเลย So I'm going to take a bath and I think I'll go to bed early tonight. ก็เลยเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะคะ เพราะว่าวันนี้คิดว่าจะเข้านอนเร็ว Go to bed early เข้านอนเร็ว โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพยายามหาประโยคมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในแต่ละวัน แล้วก็เสนอคำศัพท์ไปด้วย แล้วเจอกันค่ะ Peace.